ที่ที่เขามาติดติดกันนี่จักงวดแล้วเหรอปู่สามงวดนี่บอก
เอาว่ามันสามสาม
สาม
สามสี่งวด
สี่สี่งวดนี่เนาะปู่เนาะ
สาม สี่งวดนี่แหละ
ค่ะถ้าถ้าเขาอีกก็คือนี่งวดที่สี่ที่ที่เขามาติดติดแต่ว่าปกติถ้าเลขปูปูหลุดนี่สิหลุดแค่งวดเดียวถ้าได้เขาเขาประมาณสามสี่งวดติดเนาะปู่เนาะ
คันเออคันนั้นคันให้เขามันเขา โดยมากมันที่เขาเป็นปีเลยดิ
ปีหนึ่งนี่บ่หลุดเลย
บ่
สวัสดีครับผมกับผมสวัสดีผมเป็นน้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมนี่มาพ่อแอดช่วงบ่ายๆครับผม เมื่อนี้ยังมาได้ลงคลิปจ้าคลิปเลยครับผมพอดีไปหน้าเพิ่งจะกลับมาครับ อ่าโทษติดตามแนวทาง หลายๆสำนักกะยังบ่ทันได้มีแนวทางตัวเลขให้ครับผม นะครับ คลิปนี้เนาะแอดก็มีแนวทาง อ่า ของ ปูปูลึกลับอ่า ปูลึกลับครับผม ล่าสุดปูลึกลับงวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นให้เก้าเก้าล่าง นะครับ ให้ถูกเก้าเก้าล่าง นะครับล่าสุดนี่แนวทางเพิ่นได้แล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยว นะครับก่อนอื่น ขอแจ้งข่าวน้องก็จอมนิดนึงนะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านครับที่ติดตามแนวทางของน้องก็จอม นะครับ เมื่อเช้านี้แอดโทรหาคุณแม่ของน้องก็จอมนะครับ คุณแม่เพิ่นบอกว่า งวดนี้น่าจะบ่ได้ให้แนวทาง นะครับน้องก็จอมบ่สบายครับตอนนี้ครับ คุณแม่บอกว่าน้องบ่สบายว่าซั่น กะ หลังจากที่ศูนย์ หนึ่ง เก้า สามตัวแตกนะครับ ล่าสุดงวดล่าสุดนี่สามศูนย์ นะครับกะแตกอีกครับ ให้สามศูนย์นะครับ ให้ว่าเพิ่นน่าจะได้ใส่บุญใส่บารมีเพิ่นหลาย นะครับบัดนี้ก็เลย อาจจะแพ้จากของนิดนึงเนาะก็เลยอาจอาจจะป่วยนะครับกะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับผม คือเพิ่นเอาบุญเอาบารมีเพิ่นมาแบ่งปันเนาะ กะ มีให้เห็นอยู่ล่ะครับมีให้เห็นอยู่คือกันนะครับ เด็กน้อยบ้านแอดนี่คนหนึ่งนี่ครับ ก่อนหน้านั้นนี่บุ้ยบอกเลขถูก ถูก เจ็ดแปดงวดติดต่อกันครับ ป่านนี้เพิ่นป่วยครับป่วยเสร็จปุ๊บ ปู่สั่นมาบอกว่า ปู่บักขาวบอกว่าให้หยุด ให้หยุดให้แนวทาง <coughs> ให้หยุดให้เศร้าบอกเลขคนนั่นแหละครับ ให้เศร้าบอกเลขอ่าเพิ่นมาบอกให้เศร้าบอกเลขคนกระสั่นสิตายแล้วสั่น สุดท้ายแม่ก็เลยหยุด บอกให้ลูกชายนี่บอกเลขเลย นะครับ อันนั้นคือเรื่องเล่าที่ ที่มีให้เห็นเนาะ นะครับแต่ว่าในส่วนของน้องกจอนี่เพิ่นอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะครับเพราะว่าตามความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ความ อ่า ความทรงจำหรืออีหยังก็บ่แน่ใจคือกัน นะครับ ของน้องกจอมันว่าเป็น อ่าองค์อมรินทร์ นะครับเพิ่นอ่าหมดบุญจากสวรรค์แล้วเพิ่นก็ลงมาสะสมบุญบารมีต่อ นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ จาก อ่าแรกๆเลือแรกเริ่มเดิมทีที่ได้คุยกับทางคุณแม่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวจังไดกะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเนาะอาจจะบ่ได้แนวทางของน้องเก้าจอมเนาะครับ นะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเฮาก็มีหลายสำนักที่ <coughs> ที่เพิ่นมีแนวทางที่น่าติดตามน่าสนใจอยู่นะครับกะ ในเมื่อน้องเพิ่นงวดนี้นะครับปูมาบอกได้ครับ ปูมาบอกว่าให้หยุดหนึ่งงวด นะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองครับ ที่ปูมาบอกว่าให้น้องกอจอมหยุดพักหนึ่งงวด นะครับ อ่า พ่อน้องก็จอมเพิ่นเป็น ร่างทรงของปูฤาษีครับ นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าปูทั้งไหนเนาะมาบอกนะครับ พ่อน้องก็จอมเป็นร่างทรงปูฤาษีแอดจำชื่อบ่ได้ครับ ว่าฤาษีหยัง นะครับ เวลาทำพิธีอีหยังเนี่ยคนที่ทำพิธีจะเป็นคุณพ่อน้องก็จอม เวลาที่เอา ไปทำพิธี ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า เอฟ ซี ที่ เพิ่นมีความต้องการ มีความขัดข้องอ่าอยากจะขายที่ขายทางนี่อย่างสิครับเวลาให้น้องก็จอมไปทำพิธีอย่างสิครับอ่าหลักๆจะเป็นคุณพ่อที่จะเป็นคนทำพิธีแล้วก็น้องก็จอมก็จะ รวมอยู่ในพิธีนั้น นะครับประมาณนี้ครับผมอ่ะนี่ก็ แจ้งข่าวน้องก็จอมประมาณนี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวจังใดก็คงจะเป็นงวดสิบหกมิถุนายนพุ่นละครับ คงจะได้แนวทางของน้องเนาะ เอาบัดนี้มาฟังแนวทางของ ปู่ลึกลับมากครับหลังจากที่ให้เก้าเก้า นะครับ ถูกกกลางงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับปู่จะได้ตัวใดมาฝากเดี๋ยวไปฟัง นะครับไปฟัง นะครับ ปู่ลึกลับมากครับผมแต่ว่าจะเป็นใจบุญเนาะเป็นคนสัมภาษณ์ครับผมไปฟังมาพร้อมๆกันเลยครับ
ไอ้ น้องเข้า ไอ้บอกไอ้พระเจ้ายุคภูเขากล้วยอยู่
อันนี้ก็ค่ะปู
เนี่ย
ก็
อยู่ไอ้ภูเขากล้วย
โอ้ผู้เขากล้วยที่ปูอยู่น่ะตอนนี้อยู่อุบลแม่นบ่ค่ะ
เออ
เออค่ะ
ไอ้ ที่กลับเป็นบ้านเฮาแล้วเพราะว่า คือ เขาผู้โชคเป็นที่มัน
ปูปูสิกลับมาอยู่บ้านเฮาวัดใดบัดนี้ปู
ตาม ไอ้ที่กลับมาอยู่อันวัดป่าไม่น้อยล่ะ
อ๋อหมองเก่าเนาะ
อืมไอ้
มาเมื่อใดล่ะบัดนี้ปู
มาจังมา
ปูได้ต้องงวดแล้วบ่นี่ค่ะ
เอาต้องวัดเลยผู้ส่งไปให้ละตัว
โอ้ต้องไปให้แล้วก็บอกแน่ เอฟ ซี อย่าได้ยินเสียงสัมภาษณ์
เออเออเอาไอ้ ที่ ได้หนึ่ง ห้าสอง สามสี่สามหกสาม
เดี๋ยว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 ปูอันนี้เป็นบนหรือเป็นล่างค่ะ
บนล่าง
อ๋ออันมีตัวใดเนี่ยกับบนล่างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเขียนแป๊บนึง
ไอ้ ห้าสอง
บนล่างจับคู่มีห้าสองเนาะ
สามสี่
ห้าสองสามสี่
สามหก
แล้วก็สามหก
สามแปดนี่ก็นี่ละสี่ตัว
สี่หางเหมือนเดิมมันว่าปู
สี่ เหมือนเดียว
มีสี่หางตัวเล็กแต่เก่าเล็กปูไม่ไม่เกินสี่หาง
เออมันมันได้เท่านี้ไอ้ คำนวณได้เท่านี้
ค่ะ คำนวณในแค่สี่หาง
ย่างสูงสุดแต่จุห้า
หาศูนย์เป็นน้ำมันปปูงอน
ก็เรียกว่า บางงวดก็ได้บางงวดไม่ได้
คำนวณออกมาจังสี่เล่นบ่ค่ะ
ไอ้ งวดเป็น เจ็ดหนึ่งอันแต่ ผู้ไปเซ็นเจ็ดน้อยเห็นผู้บ้านเขาอัน บอกเอาน้ำเด็กเลย ให้น้ำเขาอ่ะ
จ้ะ
แต่ของมาเก็ต
อืม เอาไป
เจ็ดเจ็ดแล้วก็จี เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ได้สามตัวเท่านั้นหมด
เมื่อก่อนน่ะเนาะ
เว้ยเขาหัวขวนไหม เดี๋ยวมันว่าได้น้ำเขาเขาอันบ้าน โอ้ยเรียกไงตัวเอาน้ำจะขายสิเก็บเป็น ผู้นะไม่
จ้ะ
เอา เพราะฉันว่าได้
แม่นค่ะปู
แต่เอาน้ำต้นซื่อ
<laughs> ปูปูค่ะของปู
เพราะว่า
ปูของปูไม่เลขวิ่งบ่ค่ะ
บ่ เลขวิ่ง บ่มี
เลขวิ่งไม่มีเลย
นี่เท่านี้ล่ะ
อืม
เอ
ปู่จะกลับมาบ้านเฮามื้อไหนก่อน
ไอ้ได้ยินว่าไอ้ผู้โชคสิมาไอ้เก็บเขากรรมฐานเขาอันกรรมนี่ล่ะอยู่วัดป่าไม่น้อย
ค่ะ
ป่าวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้านี่ล่ะถึงมา
ค่ะ ผู้ปะนี่อันเลขเลขสามหางเออสี่หางเนี่ย มีหาสองสามสี่สามหกสามแปดปูปูมักตัวใดบ่มักมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ หรือว่าล่อล่อเน้นกลางโค้งหรือว่าจังใด
ที่เสียดที่เสียดอยู่หาสอง
ถ้าเน้นก็คือเน้นหาสองเน้นบ่ค่ะ
แมน
บัดนี้เลขเลขที่เราสัมภาษณ์กันมานี่ที่ที่เขามาติดติดกันนี่จักงวดแล้วเหรอปู่สามงวดมีบ่
เอาผมมันสามสามสามสี่งวด
สาม สี่สี่งวดนี้เนาะปู่เนาะ
สาม สี่งวดนี่หรอ
ค่ะถ้าถ้าเขาอีกก็คือนี่งวดที่สี่ที่ที่เขามาติดติดแต่ว่าปกติถ้าเลขปูปูหลุดนี่สิหลุดแค่งวดเดียวถ้าได้เขาเขาประมาณสามสี่งวดติดเนาะปูเนาะ
คันเออคันนั้นคันให้เขามันเขาโดยมากมันที่เขาเป็นปีเลยดิ
ปีหนึงนี่บ่หลุดเลย
บ่
ปีปีนี้หลุดจักเทื่อละปูตั้งแต่ปีใหม่เข้ามาเนี่ยหลุดแค่หลุดงวดเดียวเพราะว่าหลุดงวดเดียวเลยเนาะ
แต่ปีใหม่เลย บ่บ่ลงหมดหรอก
เนาะเรียกว่าเมื่อวานหลุดงวดเดียวล่ะ
แต่แต่ว่าคันคันรุดรุดหมดเด้พวกเขาจะกูเลยเด้
อีหลีบ่มีจักโต
อืม
อ๋อบัดนี้บัดนี้นะหนูขอทวนเลขปูอีกรอบนึงเนาะจะมีห้าสองสามสี่สามหกสามแปดเนาะ
อืม แม่น
เน้นที่ห้าสองนะปูมาแข้งแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงให้ปู่โทรมาอีกครั้งหนึ่งในเด้อจ้ะค่ะบัดนี้ก็
มือมือละ
ค่ะบัดนี้ก็จะรบกวนปูแค่นี้ได้ป่ะนี่ตัวเลขก็ได้แล้วถ้ามีเปลี่ยนอ่ามีการเปลี่ยนแปลงแปลงเลขจังใดให้ปู่โทรหาหนูอีกนะเด้อ
จ้า จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะค่ะ